ก็สวัสดีครับโพบกบผมอาร์ีทีวีนะครับวันนี้จะมันเกมเด็ด t อฟเฟกต์ชนะครับอ่าซึ่งมันก็ให้ผมเชื่อมต่อ Google p a g y ก่อนนะครับผมจะเอาวันจีอาร์ซีอแอดจีเมลแล้วกันนะครับนะติดต่อมาได้นะครับในเมีผมเอฟเฟกต์ชต้องการอ่าเป็นะครับอืม เป็นการฉลองฮาโลวีนนะครับันจะฉลองฮาโลวีนกับเกม r e a d Effect 2นะครับมันเพิ่งจะออกไม่นานนี่เองนะไม่ใช่ทำไม PS Plus ฟิล์มไน์อ S S อก Google Sign เรื่อกันนะครับมันบ้าง,งอยู่ในยานอวกาศนะอือเราดีจับยานไม่ไม่ใช่ยานอวกาศมันห้อยหัว เป็นมังหดวะ่ะอ่าเดี๋ยวตั้งค่าวนะครับมีไหมมากอืมแบบนี้เนาะนี่ปืนเดิมอะไรจะว่าจะกลับมากลับนะ้วอืมมาเร่นก,กันเลยนะครับ New Game น,นะครับ ซิลิคาเลกเตอร์เรียกตัวอะไรดูวะเดีย๋ยวเราก่ Hello my name เ s Jane Frey y o ย r e a n n o y น n g me prepare to d ต e อ๋อชื่อเจนเฟรย์นะคะ t ี o g s เอาตัวนี้แล้วกันนะครับค d เ a น The first interstellar colonization ship sent from Earth to Tau Ceti. A giant ark filled with the best that humanity could offer. Most of the colonists were put in cryogenic hibernation. Only a handful stood watch and continued with the scientific research. Free from the constraints imposed on research on Earth, they developed many wonderful technologies. They even conquered death itself. โหดอมคับมังวิสายฟ้าหลูกสีษย์วัดเซ้าลินมาฝึกถึงที่นี่เลยวะพลังสายฟ้าขันสุดยอด ก็โอดนานจังวะเดซฟิกภาคที่สองแชปเจอร์ไองไซมอร์โอเกนเดซศูนย์เจ็ดจุดสิบสองสองพันแปดสิบสามปีโอ้โหต่เวนี้ก็เพิ่งจะสองพันสิบห้าเองมันข้ามไปตั้งห้าสิบหกสิบกว่าปีว่ะ ทำอะไรวะว่าเครือร่องในอะอืมงตาสมองกลำลังพักผ่อนไมไ่คิดเอานี่วะ รุกข oh, no. uh, ึ้นโอเคเลือดเต็มพื้นจะให้เราไปในหนว What's going on? There's no time for questions. We have to move fast. How do I feel like I've had a conversation like this before? If you stay, they'll lock you down for experiments like me. But I managed to hack down the medbot and woke you up. I can't give you orders, but I know how to get out. So I suggest we call. <laughs> อ uh ือเสียงบรรยากาศวงนี huh. ้ใช yep. ่ไหมอ๋อนั mm ่นไงที่เก็บรักษาตัวที่รักษาตัวเร็วหน่อยอือรู้สึกสดชื่นมีพลังมันจะเป็นไงวะนี่ยไะ i wasn't as lucky as you mm. if my luck holds then but leon is me. waiting for you too if they catch you and me too i've disabled the lasers blocking the hallway the terminal should accept oh. your fingerprints now what killed him i did he was standing too close to a power pole he kept up any escape scan my can i mm. no no no, no, no. รับอาวุธไปอืม hmm. อ oh, <laughs> mm ืเหตุการณ์สรุปเ้ยโอ้โหอืม Hopefully it'll be too busy with zombies soon. Find the generator. I can hack into most doors and security systems, but only they The okay, so only the systems with their own backup sources work. Together we have a chance. You're not going to make it alone. There's <coughs> something บรรยากาศองเวงชิบหายอ๋อนี่ไงเก็บเป็นไงวะเก็บเป็นไงวะอ๋อลูกกระสุนเต็มแล้วกลับไปกลับไปอือหือ วิ่งวิง่งเฮ้ยมันมีตัวอะไรมาเมื่อกี้ยิงเลยมันยิงเองมันยิงเองด้วยวะมาดูวะมาเลยมา,มาไปสัตว์ไปกากเลยไป

ไปทางไหนวะอันนี้มีอะไรบ้างม,มีอะไรนอกจากอะไรสักอย่างข้อมูลมั้งเก็บได้หกสิบบาทหกสิบดอลลารัม เฮ้อะไรวะไม่มะคือะอ,อ,อะไรวะอืมอีกัวอะไรอะไร เก็บเงินเก็บเงินมันคามมาดูเลยเออเกือบตาย มีอะไรบ้างเฮ้ยเนาะเก็บลูกกระสุนมันยิงเชา้ามันเปลี่ยนกระสุนมันเป็นปืนได้ด้วยเว้ยทำมไมไม่เดินช้าจังเดี๋ยวเราดู่ดันมีอะไรอะไรวะ มันค่ะเั็นไงวะมันไงเห็นแล้วเห็นไหมครับเป็นอาวุธเป็นอาวุธไม่กล้าเข้าไปว่ะตัวเป็นชามแล้วเฮ้เป็นไงวะ ออบอกแล้วแม่อ้าวอ้าวอุ๊ตกใจหมดเลยโอ้โหตกใจหมดเลยว่ะจับเฮ้ย จริงเลยจรไงเลยจะเป็น,ไ,นไ,ไงวะอ๋อไมนมีอืมไม่ตินแบบนี้ Going to yes. yes, I know. Follow me. How about thanking me for setting you free, princess? Thanks for letting me out. No kiss. We're not safe here. So I suggest we get the hell ดิจันคอมแพตโอ้ราจะผ่านด่านฟิวไว้พบกันคลิปหน้าพาร์ทหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็พอชิ้นนี้นะครับสุขสันต์วันฮาโลวีครับบ๊ายบาย